ถ้าผมไปประเทศไหนนะครับ แล้วถ้ามีสวนสัตว์ผมมักจะเยี่ยมชมนะครับ วันนี้ผมมาที่ Jurong นะครับ ซึ่งเป็นสวนนกของสิงคโปร์ครับ ดูบรรยากาศนะครับ นะครับ เราจะเห็นนะครับ อันนี้นกพีลิแกนนะฮะ เขาก็จัดเป็นที่ให้เราได้เดินได้ชมนะครับ สองฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นฟลามิงโก้ครับ อยู่ไกลๆนะฮะ ฟลามิงโก้ นี่ก็เป็นพีลิแกนอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสวยงามนะฮะ จัดให้มีทางเดินให้ไป ให้คนได้เดินนะครับ ในฝั่งนี้สักครั้งครับนะฮะ ถือว่าใกล้ชิดครับ เราใกล้ชิดกับธรรมชาติ ใกล้ชิดกับสัตว์ จริงๆมนุษย์กับสัตว์อยู่ร่วมกันได้นะครับ ผมมองว่ามนุษย์ไปรังแกสัตว์ด้วยซ้ำไปนะครับ โอเคนะครับ ที่นี่ Jurong นะครับ สวนนกในประเทศสิงคโปร์นะครับ ขณะนี้มีรถแทมผ่านมาเห็นไหมฮะ ใครที่ไม่อยากเดินก็นั่งรถ